<coughs> ก็จะมาแต่เช้านะก็มี นะทางด้านของนะกิจกรรมอื่นๆ ตัวนี้ก็เป็นนะศาลา นะที่ใช้พักนะในการสนทนาธรรม นะก็มีทางด้าน เออก็ได้พอมีส่วนร่วมกับเขาไปด้วย อ่าตอนนี้เป็นภาพในสมัยที่ ท่านหลวงพ่อใหญ่ท่านได้ไปดูพื้นที่นะของการที่จะสร้าง ศาลาโชติปัญโยที่วัดป่าบ้านผือ ในช่วงนั้นก็ได้เดินทางไปกราบและก็ได้มีโอกาส นะเข้าไปรับอุปถากนะ ในเรื่องของการดูแลนะปรนนิบัติถึงจะเป็นระยะเวลาน้อย แต่ก็ ถือว่าเป็นบุญนะบุญที่ได้มีโอกาสได้ทำซึ่งก็เป็นปกติเวลาที่เดินทางไปเยี่ยมท่านก็ดีท่านเดินทางไปที่สำนักก็ดีก็ได้มีโอกาสได้ อุปถักท่าน <coughs> ในเวลาเวลา ถือว่าได้มีโอกาสได้มีบุญสัมพันธ์นะตัวนี้ก็เป็นภาพ นะของสังเวชนียสถานนะทั้งสี่ที่อินเดีย ภาพ ทางเดินเอาไว้เป็นการเดินผ่อนคลายอิริยาบถนะเดินจงกรมเดินอะไรกันได้ มีต้นนาเข้ามาก็ในโซนนี้ ซึ่งเป็นใกล้กับศาลาประพฤติปฏิบัติธรรม ก็จะได้มีกลิ่นดอกกันเกลา หอมนะอบอวลในช่วงของ ดอกกันเกลากำลังออกดอกนะหรือว่าดอกบานป่านะนั่นเอง เราก็โยมกันโยมใน ช่วงเวลา นี้หรือว่าใน คลิปนี้ในการไลฟ์สด ครั้งนี้ที่ได้พา คนญาติคนโยมได้มาชมบรรยากาศ ของสวนรัตนมาลี ที่เป็นสวนในการจัดคอร์สปฏิบัติธรรมประจำเดือนทุกเดือน ในทุกศุกร์ที่สองขออภัยศุกร์ที่สามของเดือน แต่ก่อนกำหนดไว้ว่าจะมาในศุกร์ที่สองของเดือนโยมจะได้จำง่าย แต่ว่ากิจกรรมหรือว่างานที่ศูนย์ประพฤติปฏิบัติธรรมอุทยานธรรมวิโมกข์นี่ก็มีเยอะ งานนู่นงานนี่ก็เลยได้เลื่อนมาในช่วงของศุกร์ที่สามของเดือนนะก็คงจะจำกันได้ไม่ยาก ใน เรื่องของวันนะโยมก็มากันได้มีตลอดทุกเดือน อ่าและก็มีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมประจำอยู่นี่ก็มีนะถึงแม้ว่านะทางด้านของครูบาอาจารย์ไม่ได้เดินทางมานะญาติโยมก็สามารถเดินทางมาปฏิบัติได้เป็นศูนย์เปิดคุณญาติคุณโยม นะเปิดให้เข้ามาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมได้ตลอดวันและก็ตลอดทั้งปี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเอาละสำหรับคลิปนี้ ผมจะได้จิจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ในการพาชมสวน นะของการประพฤติปฏิบัติธรรม